กำลังจะสื่อว่า ทำต้องทำอย่างมันเข้าใจไหม ทำอย่างมันให้ได้ไอ้ตัวนี้หยิบบ่อย นะไอ้ตัวนี้หมดแล้วเน็ตมาหน่อยพี่ตัวนั้นหมดแล้วเดี๋ยวมีพิษต้นมาอีกเดี๋ยวต้องโดนต้องหมดนะเพราะเหล่ไปแล้วดูแล้วมันเริ่มหมดละ เข้าใจป่ะพิษต้นวาหมดบางไทรแล้วเดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่าเสียโอกาส เสียโอกาส ไอ้หลังจากเสียโอกาสก็คือเสียได้ นะจ๊ะเสียได้ มันไม่แน่เสมอไปว่าเขาจะใช้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราจะเจอเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วลูกค้าถ้าเราจะเก็บเราก็ต้องดู ว่ามันจะอย่างไอ้ไอ้เป๋อไอ้ป่องไอ้บ้าไอ้บออะไรมาอย่างเงี้ยมาสั่งเงี้ย แล้วจะมาให้เราเก็บเงี้ยมีอยู่เจ้ามา มาพูดฮะ อย่าไปเชื่อ ไอ้พวกนี้ มึงก็ต้องรอ ใช่ไหมถ้าเก็บมึงออกใบพี่ ก็อย่างที่บอกอะ เชื่อไม่ได้ มันใช่ไหมเชื่อต้องเชื่ออะไร ลายลักษณ์อักษร ใช่ไหมเชื่อรูปธรรมอย่างใครอะ ไทยลมศิลป์ นะฮะเขาออเดอร์มาเลยกี่ตัวร้อยตัวสองร้อยตัวอะไร ทยอยเข้าอย่างเงี้ย ถ้าอยู่อยากให้ไอสั่งสต็อกให้ ใช่ไหม เอ่อ ก็ต้องเปิด พี โอ มาก่อนด้ เป็นลายลักษณ์อักษร นึกออกอ่ะ ไม่เก็บอยู่แล้ว เพราะหายเมื่อหายไปแล้วทำไงอ่ะ ใช่ป่ะที่มันอยากให้เราเก็บเพราะอะไรเวลามันเอาไปขายลูกค้า ใช่ไหมมันจะได้ไม่ติดขัดมันจะได้มีของตลอดอะไรเงี้ย มีก็มีหมดก็คือหมด ฮะหมดก็คือหมดเราไม่สนใจเลยพวกนี้ แต่เราสนใจลูกค้าที่เขาสั่งประจำที่เขาสั่งทุกเดือนเนี่ย เนี่ย อันนี้เราต้องเก็บ เฮ้ยเดี๋ยวอนาคตเขาใช้เว้ยเขาซื้อเราประจำทุกวัน อันนี้เราเก็บแต่นานๆทีเราไม่เราก็ไม่ต้องไปสนใจ เราก็ไม่เก็บ นะ การเก็บเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าเราจะเก็บ เก็บไม่เป็นก็เจ๊งก็มี ก็เป็นเดสต็อกก็มี นะ อ่า ไม่เก็บก็เสียโอกาส โหมันต้องละเอียด ละเอียด ตรงนี้ จะเริ่มยังไงดี สรุป การประชุม อยู่ต้องลงไปดูแล้วเรื่องคอมพิวเตอร์ เข้าใจป่ะไล่ ทีละอย่าง ไม่ต้องเอาอะไรอ่ะดูจาก ดูจากของเนี่ย ที่เข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างเอาแค่ตรงนั้นอ่ะ เข้าใจป่ะ นะ สรุปที่สอง ระดมคนไปนะ เช็ค สินค้า ทั้งหมด ตาเหลือกนะไม่ใช่ เช็คทั้งหมดก็คือเช็คที่มันไม่มี อยู่ไล่ไซส์เลยว่าจะมีไซส์ครึ่งนิ้ว ดี เอ็น ตั้งแต่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสองก็นิ้วสอง นะเออเดี๋ยวเราต้องมีการถอนเรื่องไอ้นี่ด้วย เรื่อง ดี เอ็น นะนิ้วครึ่ง ดี เอ็น ละ
สี่สิบ
อ่าสองนิ้ว
ห้าสิบ
สองนิ้วครึ่ง
หกห้า
สามนิ้ว
แปดสิบ
สี่นิ้ว
หนึ่งร้อย
ห้านิ้ว
ร้อยยี่สิบห้า
หกนิ้ว
ร้อยห้าสิบ
แปดนิ้วอืม อืมใช่ ว้าวตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปจะไม่มีเลขคี่เข้าใจไหม ว้าวตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปจะเป็นหกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ ไม่มีเลขคี่ เช็คของก็ต้องดูด้วยไอ้ลูกค้าเจ้านี้มันเช็คยังไงใคร เก็บซื้อจริงซื้อไม่จริงซื้อไม่จริงอย่างไอ้เนี่ยอย่างไอ้ เค บี Boiler ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้นี่มันเป็นบริษัททำ boiler เข้าใจอ่ะเออต้องนั่นนะมันไหนไม่ตามมันมันเช็คราคาไปงั้นละบอก ไป มันจะซื้อต่อเมื่อมัน ลูกค้ามันใช้น้อยมันไม่มีของในมือมันก็เป็น บริษัทนำเข้าเหมือนเรา มันสั่งได้เหมือนกันไม่แต่นอกของมันหมดของมันไม่มี เนี่ย มันอยู่ในเครือเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลาเช็คก็ต้องดูด้วยอย่างไอเนี่ยที่พี่แคปดู มันบ้า เราก็อย่าไปคุยกับมันเราก็พูดกับมันขนาดเราเป็นคนทำเนี่ยเราทำยันแคตตาล็อกเลยไอหนึ่งที่อ่านป่ะที่แคปไปให้อ่ะ ไม่ได้อ่านหรอก แคปไปให้ดูอ่ะไอตัว actuator ball valve สาม บี ซี อ่ะ ฮะมันมาบอกคนละตัวกันไม่เหมือนกันเงี้ยส่งรูปไปมันจะไม่เหมือนได้ยังไงวะกูทำยันสติ๊กเกอร์ยันแคตตาล็อกกูก็นั่งทำของกูเองฮะของ จะจะบอกมันว่าไอ้เหี้ยแม่งมีที่เดียวในโลกด้วยใช่ไหม ออกจากที่เนี่ยแหละใช่ป่ะ ใช่ไหมล่ะเอาพูดถึงอ่ะให้มึงดูเมื่อวานมึงดูว่า
ในตู้กระจกไง
เออในตู้กระจกอ่ะมีที่เดียวในโลกอ่ะ คออย่างนั้นอ่ะ
กับแกง
กึ่งแกงอย่างนั้นอ่ะ มีที่เดียวในโลกไม่ต้องไปหาที่ไหนหัว actuator อย่างนั้น แคตตาล็อกก็แคตตาล็อกเราเนี่ย ก็คือ เป็นรุ่นเดียวกันเหมือนหมดแม่งก็ยังบอกไม่ใช่นู่นนี่ทีแรกมามาทำเป็นซื้อซีนถามนู่นถามนี่ถามนั่นอุ้ยนั่น พอไปดูบริษัทเราก็ต้องดูด้วยว่ามันบริษัทอะไรอ๋อไอ้อันนี้จำไว้แม่ง อย่างที่บอกโม้เก้าสิบจริงสิบ เข้าใจอ่ะ เผลอๆเชื่อได้แค่สองเปอร์เซ็นต์ไอ้พวกเนี้ย ไม่ต้องไปฟังแม่งมาก ไม่ต้องไปฟัง การ เชื่อคนต้องเชื่อที่รูปธรรมตัวที่เห็น มันจะพูดอะไรมาเรื่องมันปล่อยแม่งทีลบพี่บล็อกไงไม่เห็นอ่ะพี่ไม่คุยอ่ะ พี่บอกทำไมต้องอารมณ์เสียเลยว่าพี่ไม่เห็นที่มันพิมพ์มา ไม่ใช่อารมณ์เสียอารมณ์ ดูยังไงมันขี้เกียจไปต่อมันเนี่ยก็เลยบล็อกเข้าไป ต่อมันไม่จบ แต่ถ้าเป็นโรงงานคุย เข้าใจป่ะโรงงานคุย เขาเป็น user โดยตรง เข้าใจป่ะ พวกนี้เราให้ความสำคัญได้แต่ให้ความสำคัญน้อย ค่อนข้างน้อย อืม เราต้องดูด้วยอย่างเงี้ยอย่างไอ้เนี่ย ที่เขาไปดูงานมามันเป็นงานตัวเดียวกันปั๊มมันโมเดลเดียวกัน pressure switch สองตัวมันก็ไปติดตรงลายนั้นอีก มันแค่อาศัยเราเข้าไปเลือก เข้าไปดู ไปดูสเปคให้แค่นั้นแต่มันก็ซื้อของกับเราแหละให้ช่างมาซื้อนะ เข้าใจอ่ะ ให้ช่างมาสั่งไอ้นั่นน่ะชุดนะที่จะสั่งมีอะไรนะ pressure switch สองตัวเหรอ เออนั่นน่ะ แล้วก็ปั๊มสองตัวนะ แล้วอะไรอีก แค่นั้น
ตัวหัวแก๊ส
อืมนี่ของแกนั่นมันก็เอาไปใช้ในที่เดียวกันนั่นแหละ ที่นั่นนั่นแหละ ก็ไปติดตั้งให้เขาแต่ไม่เป็นไรมันซื้อของกับเราแต่ไม่มีนั่นมันก็ หลอกเราเข้าไปดูหน่อยแค่นั้นเอง เรื่องเรื่องให้เลือกสเปคให้มันแค่นั้นเองอันนั้นคือนั่นเพราะฉะนั้น เออต้องรอบคอบบางทีมันมีนั่นก็ต้องดูลูกค้าคนไหนจริงใจไม่จริงใจประกอบด้วย วันนี้เรามาแก้ไขเรื่องสต็อกกันเราเราต้องทำให้ได้ นะ ต้องช่วยกัน เริ่มจากไหน เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยพี่จะเริ่มอะเราต้องออก หนูจะต้องนั่นหน่อย นะจะต้องมีการเดินมีการอะไรหน่อย นะ ให้คนนั้นปล่อยเขาไว้คนหนึ่งช่างให้เขานั่งอยู่งั้นแหละ เข้าใจอ่ะหนูอาจจะต้องลุก สามคน เข้าใจอ่ะ แล้วปล่อยเขานั่งไว้คนเดียวไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เขาจะทำอะไรเรื่องเขา เดี๋ยวพี่จะใช้งาน นะ ไม่เหนื่อยหรอกไม่ได้ให้ไปนับหมด แต่ไซส์เราต้อง คือไม่ได้ไปนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดให้ไปดูว่าไซส์ไหนไม่มี เข้าใจป่ะอย่างโกบวาล์วเนี่ยมันมีอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ มันมีเราก็ไปดูว่าไซส์ไหนมันขาด ขาดเราก็จดมาแค่นั้นถ้าไปนับหมดตาย กูไม่นับมามึงหรอกไอ้บ้าวาง จ้าเราต้องคิดอย่างนั้นนับไหวป่ะโบ หัวเราะอืม ฮะ
ก็ถ้าช่วง field
เหนื่อย ไม่ต้องไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกเดี๋ยวจะได้รู้ด้วย เดี๋ยวไม่อยากไอเนี่ย เข้าใจป่ะ ไม่ต้องกลัวเจ้านายปั้มหรอกฮะ เดี๋ยว พาขึ้นชั้นบนพาอะไรเนี่ยไป ด้วยกันเนี่ย เดี๋ยวไอจะได้สอนเนี่ยว่าไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอยู่แล้วต้องรู้นะถ้าอยู่มัวแต่กลัวเจ้านายปั้มอยู่ก็จะ ไม่รู้เรื่องอะไรเข้าใจอ่ะ แล้วขึ้นไปต้องเอ่อ เดี๋ยวจะบอกเออตัวนี้มันใสอย่างนี้ดูอย่างนี้นะเพราะเราอยู่อย่างนี้เราต้องจับทุกวันเราต้องทำความเข้าใจก่อนอยู่ไม่ได้ไปคนเดียวนะนี่ไปด้วยนี่ไปด้วยไปกันสามคน ไอ้ยิงนกทีเดียวได้สามตัวเลย เข้าใจป่ะ เดี๋ยวจะสอน สอนวิธีดูข้างวาล์วนะให้ออกว่า ดูปุ๊บเนี่ยดูก็จะรู้แล้วว่าเป็นอะไรสายอะไรตอนนี้อยู่ที่อยู่แล้วอยู่จะเก็บอยู่จะจำได้ไหม เข้าใจป่ะเดี๋ยวนี้จำได้ไหม แต่มันก็ไม่เป็นเรื่องยากเข้าใจป่ะ ไอ้จะบอกให้อยู่ดูว่ามันขาดสายอะไร เนี่ย อย่าง pressure gauge เนี่ยเรานับหมดแล้วไม่ต้องไปนับไม่ต้องไปอะไรละเทอร์โมมิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปนับละเราไม่ต้องไปอะไรละแต่ตอนนี้ ถ้าขาดแล้ว มันอยู่ตรงนี้แล้ว พอเรานับเสร็จแล้วครั้งเดียวตอนนี้บอกขาดหรือเหลือน้อย ไอ้คนที่หยิบคนสุดท้ายเนี่ย เป็นตัว ตัวพลิกเลย ว่าเราจะเน่าอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า ตัวพลิกในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเราไปหยิบเนี่ยเรารู้ว่าหมด เข้าใจป่ะรู้ว่าหมดหรือเหลือน้อยหรือเหลือสองตัวอยู่ต้องจด จดแล้วอยู่ต้องมีที่ใดที่หนึ่งที่จะเก็บไว้แล้วคอยกระตุ้น คอยย้ำไอ้นี่สั่งยังไอ้นู่นสั่งยังพูดแม่งบ่อยๆไม่ต้องกลัวเจ้านายด่า ยิ่งพูดบ่อยยิ่งรัก อะไรก็แล้วแต่จำไว้นะที่เตือนบ่อยนี่นะถามว่าทำไมถึงชอบเขา เขาชอบด่าเขาชอบ เขาชอบเตือนนะเฮ้ยถามยังไอ้นี่จ่ายยังไอ้นู่นด่าไม่ไอ้นี่เหนื่อยยังเดี๋ยวก็หลุดหรอกนั่น คือนิสัยมันอะมันเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจอะ ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย มันต้องคอยเตือนคอยจี้คอยไล่เพราะคนไม่มีจำได้หมดหรอก แล้วมันก็นั่น เข้าใจอะแต่ช่วงหลังๆมามันไม่นั่น เงี้ย เราก็ต้อง มันไม่มีคนคอยเตือนเงี้ยแต่ก่อนไอ้ไอ้ไอ้นี่มันคอยบอกเนี่ยไอ้เอกมันคอยบอกพี่อย่าลืมนะไอ้ตัวนี้อย่าลืมสั่งพี่อย่าลืมนะ มันได้ยินเสียงคุยไอ้เปิ้ลมันก็นั่นแหละ พี่สั่งไอ้เปิ้ลมาด้วยนะพี่เอา อินนะอินมันมีตัวนี้อยู่เข้าใจป่ะ มันมีตัวนี้อยู่แล้วมันคอยเตือนอยู่อย่าใช่นะ ตัวนี้เขาใช้ประจำนะพี่ต้องสั่งนะตรงนี้ มันก็ไม่ค่อยเสียอะไรก็นั่นมีมีครับมีครับมีตลอดแต่เดี๋ยวนี้มาหมด หมดหมด เงี้ยมันก็เสียโอกาสก็เสียดาย ป่ะเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้แล้วก็อย่าลืมรีบจัดการ ของเข้ามาส่งลูกค้า control นะ ไอตัว Steam Tag
ทีมครับ
เออเดี๋ยวพี่ก็รายงานเดี๋ยวเราก็ต้องช่วยกันเดี๋ยวเราต้องมีอะไรต้องคุยกันอีกเยอะสองคน สองคนนี้ต้องมีอะไรอีกเยอะ เข้าใจป่ะ ในวันจันทร์ ค่อยมาบิวกันอีกทีโอเควันนี้เอาเท่านี้ก่อน